นะครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็ นิวเวส488 Plus ครับ ก็อาการเหมือนเดิมครับ อาการยอดฮิตครับก็คือ เครื่องเร่งเองครับแล้วก็ ปรับเดินเบาไม่ได้ครับ เจ้าของน่าจะ ทิ้งไว้นานนะครับก็เห็นมีฝุ่นติด ก็เป็นที่เดิมครับ ที่ เป็นที่ยางคอรีดครับหรือยางท่อไอดีครับ รั่วครับ ก็วันนี้จะเอาวิธีการเปลี่ยนแบบ ชัดๆครับมาให้ พวกเราได้ดูกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับการเปลี่ยน ท่อคอรีดหรือท่อยางไอดีครับ สำหรับ เครื่องเลื่อยนิเวสรุ่นนี้ครับ ก็มีปัญหาทุกเครื่องครับ สำหรับ ยางคอรีดครับที่มีอาการรั่วหรือแตกครับ ก็ดูไปด้วยครับสำหรับ วิธีการเปลี่ยนครับ แล้วก็ สำหรับ หลายคนอาจจะสงสัยครับว่า ยางท่อไอดีรั่วครับแล้วทำไม เครื่องถึง เร่งเองครับ คือ ถ้ายางท่อไอดีรั่วครับ อากาศก็จะ เข้าไปครับ พออากาศเข้าไปครับ ไอดีครับที่จ่ายไปจากคาบูครับ ก็จะมีอากาศมากขึ้นครับทำให้ ส่วนผสม บางขึ้น ครับ แล้ว พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ไอดีที่มีน้ำมันที่มีอากาศมากครับ ในน้ำมันน้อยครับ ก็จะ มีการ เผาไหม้แบบ ไม่หมดครับจะเหลืออากาศอยู่ พอมีไอดี ชุดใหม่เติมเข้าไปครับ ก็จะมีอาการ เกิดอาการ วาบไฟครับแล้วก็มีการชิงจุด มันทำให้เครื่องเร่งเองครับแล้วก็เกิดความร้อนค่อนข้างสูงสำหรับ สำหรับอะไร ถ้าอากาศบางเกินไปนะครับ ซึ่งถ้าถามว่า ส่วนผสมหนากับส่วนผสมบาง อันไหนมีผลเสียกับเครื่องยนต์มากกว่ากัน ก็ส่วนผสมบางนี่ครับ อาจจะทำให้ เครื่องสึกหรอ เร็วครับ ก็ สำหรับส่วนผสมหนาครับก็จะมี ผลของอาจจะทำให้ เครื่องยนต์เดินไม่ดีเดินไม่นิ่งครับ มีการสะดุด แล้วก็อาจจะสิ้นเปลืองน้ำมันมากกว่าปกติครับ แต่ว่า จะไม่ทำให้เครื่องยนต์สึกหรอ เหมือนกับส่วนผสมบางครับ ก็เครื่องเร่งเองก็ส่วนผสมบางก็สาเหตุมาจากการชิงจุดครับ มันทำให้เครื่องเร่ง เราก็จะปรับจูนไม่ได้ครับ นี่ครับต้องถอดมือจับออกครับ เพราะว่า น็อตล็อกไอตัว ฐานคาบูครับ จะอยู่ด้านในตรงนี้ครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้2ตัวครับ ก็ เราจะดึงขยับออกซ้ายออกขวาไม่ได้ครับเราต้องถอดออกทั้งหมดครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ครับแต่ว่า ต้องให้เหมาะ ต้องให้ใช้ให้เหมาะกับงานนะครับ ไม่ใช่ว่า เอามาติดบาร์16 18หรือบาร์20ครับ ถ้าแบบนั้นก็ ไม่ไหวครับเพราะว่า เครื่องเล็กครับแต่เอามาติดบาร์18ก็ไม่น่าจะไหวครับ ถ้า ติด บาร์16 18หรือว่า20นิ้วก็ต้องเป็น พวกไอ้588หรือ688ครับ ก็ถือว่าถ้าใช้ให้เหมาะกับงานเครื่องรุ่นนี้ก็ทนใช้ได้ครับพูดง่ายครับ ขอถอดน็อตจะมีอยู่3ตัวครับสำหรับตัวฐานคาบู เนี่ยครับจะขาดตรงนี้ครับ ก็ถอดเปลี่ยนก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่คนที่ไม่เคยถอดครับก็จะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความยากก็ไม่ยากครับสำหรับการถอดเปลี่ยน นะครับกด บีบแล้วก็ดึง ตัวฐานคาบูออกมาครับ นะครับก็ถอดประมาณนี้ครับเราก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยน ตัวยางท่อไอดีหรือคอริดได้เลยครับ ต้องเช็คสปริงด้านล่างด้วยนะครับถ้าสปริงหักก็ต้องเปลี่ยนสปริงด้วยครับเพราะว่า ถ้าสปริงหักไม่เปลี่ยนสปริงครับ ยางท่อไอดีก็จะ ฉีกไวกว่ากำหนดครับเพราะว่า ไอตัวฐานเครื่องครับกับไอตัว มือจับครับ มันจะขยับได้ มากกว่าปกติ แล้วก็จะทำให้ ไอตัวยางตัวนี้ครับฉีกไวขึ้นครับ ถ้าติดบาร์ยาวๆก็จะ ฉีกขาดบ่อยขึ้นครับ เพราะว่าบาร์ยาวครับก็จะรับน้ำหนักมากขึ้นครับ และตัวเครื่องก็จะ ขยับ มากขึ้นนะครับ อาจจะ สิ้นเปลืองทั้งตัวสปริงด้านล่างแล้วก็ตัวยางคอรีดตัวนี้ด้วยครับ ก็พูดง่ายๆครับเครื่องรุ่นนี้ครับ ไม่น่าจะ ใช้บาร์เกิน12นิ้วครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ นี่ครับก็ฉีกค่อนข้างเยอะครับถ้าแบบนี้ไม่ติดครับเครื่องครับ แต่ถ้าฉีกไม่มากครับอาจจะติดครับแต่ว่าเครื่องก็จะเร่งเองครับ นี่ครับก็เป็นอะไรแท้ครับ แล้วก็ทากาวที่บอลหน่อยนะครับ เพราะว่า จะป้องกันการรั่วได้ครับ แต่ก็มี เหมือนเป็นอูลิงเหมือนเป็นเอ็นเป็นสันขึ้นมาอยู่แล้วครับสำหรับไอตัวยางครับ ก็ขันให้แน่นๆหน่อยครับ ก็นิเวส488 Plus ก็จะเป็นเครื่องในตระกูลของ 3008 ครับ ก็จะมีที่ แยกน้ำมันนะครับ ก็คือสตาร์ทเครื่องทุกครั้งก็ต้องแยกทุกครั้งครับ ถ้าไม่แยกน้ำมันจะไม่ค่อยจะติดครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ครับ หลายคนไม่ยอมแยกน้ำมันครับ ก็บ่นว่าเครื่องติดยากครับ ถ้าไม่แยกน้ำมันนะครับ ถึง จะใช้งานมาแล้วในวันนั้นก็ตามครับเครื่องถึงเครื่องจะร้อนอยู่ก็ตามครับ คือยังไงก็ต้องแยกน้ำมันครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ครับ แยกน้ำมันทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องครับ ก็ผมน่าจะเคยมีคลิปอยู่แล้วครับสำหรับการเปลี่ยนรุ่นนี้ครับ แต่ว่า คลิปนั้นอาจจะไม่ชัดเจนครับ แต่ว่า คลิปนี้ครับก็จะ รายละเอียดขั้นตอนการถอดการเปลี่ยนก็จะ ชัดเจนขึ้นครับ ก็สามารถดูตามได้เลยครับ นี่น่าจะเพิ่งเปลี่ยนครั้งแรกครับ เจ้าของก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรครับ เห็นซื้อมาใช้งานนานนะครับ ถึงแม้จะถอดค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ว่า ก็ไม่มีจุดไหนที่จะถอดยากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ